สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับหนุ่มน้อยหน้ามนมันทำไทม์ไลน์นี้ขึ้นมาผมถามว่าไทม์ไลน์ ทำไมวันนั้น มันให้นักข่าวช่องหนึ่ง ไปทำไทม์ไลน์เพื่อที่จะดูเวลา จะได้กะเวลาวันไหนไม่ทราบ ขอไม่เอ่ยชื่อนะครับผมถามว่าทำไม ไม่ทำไทม์ไลน์ วัดถ้ำผาแอกก่อนมึงกลับไปทำไทม์ไลน์วัดภูหลวงก่อน แล้วที่สำคัญ มึงสั่ง นักข่าวให้ไปทำไทม์ไลน์วัดถ้ำภูหลวง แล้วก็ต่อมา ที่วัด ถ้ำผาแอกเพื่ออะไร มันไปสั่งเขานะครับ สั่ง สื่อว่า ให้สื่อทำไทม์ไลน์อย่างโน้นอย่างนี้ไปสั่งสื่อ ช่องช่องหนึ่งให้นักข่าวไปทำ ทำไม ไม่ทำไทม์ไลน์วัด ถ้ำ ผาแอกก่อน เข้าใจประเด็นนี้ไหมครับ ผมเริ่มสงสัย ตัวมันแล้ว ผมถามว่าคนดีๆเนี่ยเขาจะไม่สงสัยพระ แต่ลูกทรพีคนนี้กลับสงสัยพระอีก ตอนแรก มาน่ะสงสัยพระนะ และเหตุใดถึงกลับตาลปัตร มาสงสัยลุง ก็ไอเรื่องซองขาว 5,000 เรื่องนี้ คนในหมู่บ้านมาบอกผม ว่าหนุ่มน้อยหน้ามน ให้สื่อช่องหนึ่งไปทำไทม์ไลน์มา มันผิดปกติครับ เรื่องที่สองผมถาม FC หน่อยว่า FC จำเหตุการณ์นี้ได้ไหมครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันกำลังไลฟ์สดอยู่แล้วมีสายโทรเข้ามา โทรกลับมาอย่างนู้นอย่างนี้ แต่มันดันลืมปิดเสียง มันตอบเขากลับไปว่า งานสำเร็จแล้ว ผมถามว่างานที่สำเร็จแล้วคืองานอะไร มึงออกมาตอบกูด้วยตรงนี้เจ้าหน้าที่ไม่เอามันไปสืบสวน โง่ลืมปิดเสียงงานสำเร็จแล้วคืออะไรออกมาตอบด้วย ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ต่อจากนี้รอข่าวดีเรื่อยไปหลายวันมานี้ผมส่องพระเครื่องมาก จึงทำให้ตาเจ็บ แถมปวดฟันด้วย3วันเลย ยังดีที่เมื่อวานหมอถอนเรียบร้อย แต่ยังเจ็บแผลอยู่ ส่วนลุงพลช่วงนี้ไม่มีอะไรน่าห่วง รอฟังข่าวดีต่อไป รุกป่าคือแอบเข้าไปจับจองที่ดินตัดไม้ทำลายป่าสารพัด คุณครูใช้ที่ดินครึ่งไร่ ติดถนน โดยเปิดเผย เจ้าหน้าที่ป่าไม่รู้เห็นมาตลอดหลายสิบปีไม่ผิด ไม่กี่ปีมานี้ ยกให้ลุงป้าทำกินเรื่อยมา ลุงตัดกิ่งไม้หรือต้นไม้กอเดียว ซึ่งไม่ได้นำไปค้าขาย จึงทำได้ ถ้าผมจะกางกฎหมายตรงนี้ แล้วพูดเหมือนฝ่ายตีลุง เพื่อนๆ อ่านแล้วคงอึดอัด คำพิพากษาของศาลนั้นไม่ได้ตรงดิ่ง แต่เหมือนรถวิ่งเลี้ยวไปตามทาง ท่านดูเจตนาแล้วมีดุลยพินิจพิจารณาตามสมควรแก่เหตุที่เกิดขึ้นหลายประการ ลุงไม่เหมือนคนที่มีเจตนาแอบเข้าไปในป่าเขา และตัดไม้ไปขาย พร้อมยึดที่ดินมาเพาะปลูกพืชและสร้างพญานาค นี่แหละเรียกว่าผิดเต็มๆคือรุกป่า ทำไม้ก่อสร้างสิ่งผิดกฎหมาย หลายโพสต์ที่ผ่านมาผมจึงเขียนแนวนี้คือใช้แนวคำพิพากษาบวกดุลยพินิจของศาลปรับปรุงมาเขียนให้เพื่อนๆอ่านและสบายใจ เอาไว้เปรียบเทียบกับคำพิพากษาไม่ใช่วิจารณ์แบบฝ่ายตรงข้ามคือตรงดิ่ง ตกถนนหรือลงคลองแบบเอาลุงผิดติดคุก ผมไปฟังและทักทายช่องพวกเขาเหมือนกัน ฟังแล้วก็พอรู้ว่าพวกเขาแกล้งดื้อพูดปลอบใจตัวเองและพรรคพวก บางคนเตรียมค้อน ขวานจะมาทุบพญานาคให้ได้ บาปกรรมขึ้นปากแบบนี้น่ะ เก็บไว้ในใจดีกว่านะ ผมเคยโพสต์เมื่อต้นปี 64 ว่าศาลไม่สั่งทุบพญานาค 100% ตอนนี้ปี 65 มีบางท่านเชื่อว่าไม่ทุบ 100% เช่นกันคือมาดามลาเต้กับเจ้าปู่ ขอบคุณที่ทั้งสองคนทั้งสองท่านเห็นตรงกัน ตอนนี้เท่ากับมี3คนบอกไม่ทุบ เพื่อนๆเชื่อไหมเอ่ย สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของชัยพลวิภาหรือลุงพลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ นึกถึงคำที่ท่านบอกว่า ตัวเราเปรียบเสมือนหมอ เมื่อมีคนไข้มาก็ต้องรักษา และไม่ทิ้งคนป่วยไว้กลางทาง ต้องรักษาให้ถึงที่สุด ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ขอบคุณคำนี้ ที่ทำให้เรานั้นมีแรงสู้กับโรคร้ายที่กำลังเผชิญอยู่ ซึ่งโพสต์ดังกล่าวนะครับ ได้มีภาพของทนายความท่านหนึ่ง ชื่อว่า สุรชัย ชินชัย ซึ่งภาพดังกล่าวนะครับ มีข้อความดังนี้ ความยากจนเป็นทุกข์อย่างยิ่ง แต่ที่ทุกข์ยิ่งกว่าคือความสิ้นหวัง ซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีประชาชนแฟนคลับของลุงพลและป้าแตนได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย คนแรกบอกว่า ให้กำลังใจลุงพลป้าแตน สู้เพื่อความถูกต้องและความยุติธรรม กู้ศักดิ์ศรีลุงพล คืนมาจากพวกคนชั่วทั้งหลายค่ะ ความดีจะชนะทุกอย่างค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า ดีใจจัง ท่านเป็นคนอีสานเหมือนลุงป้าด้วย ท่านเก่งมากและมีความยุติธรรมสูง ดูเหมือนลุงป้าเคยแวะไปหาท่านที่บ้านหลายเดือนมาแล้ว ไม่คิดว่าท่านจะคือทนายที่มาช่วยลุงพลป้าแตน คืนความยุติธรรมให้กับลุงป้าเสียที จะต้องเข้าเฟซเป็น FC ท่านแล้วจะให้กำลังใจให้ท่านสู้ๆ สู้ไม่ถอย ถัดมานะครับบอกว่า สู้ต่อไปตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่ ทุกคนในโลกใบนี้ก็ต้องสู้เหมือนกันหมด ทุกๆคนถ้าเราไม่ผิดสู้ยิบตาค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า ขอให้ผ่านโรคร้ายไปได้นะครับ ถัดมานะครับบอกว่า ถ้าว่าตาพลเป็นคนชั่ว ผมเองไม่ค่อยเชื่อ แต่ถ้าว่าไอ้ตู่เป็นคนชั่ว ผมนี่เชื่อสนิทใจ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ฝากถึงยานตลาดไทย อย่าบิดเบือนความเป็นจริง คุณพยายามปลุกปั่นให้คนแตกแยกกัน สังคมเขารู้ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้ พยายามพูดอะไรให้เป็นความเป็นจริงหน่อย ยานตลาดไทยพยายามที่จะโจมตีผม ผมก็ไม่ได้ให้ค่า ผมบอกแล้วว่าศัตรูผมคือหนุ่มน้อยหน้ามน ไม่ได้เกี่ยวกับยานตลาดไทย แต่จริงๆแล้วยานออกมาปกป้องหนุ่มน้อยหน้ามน ว่ามาผมก็ว่ากลับ แล้วสิ่งที่ยานตลาดไทยได้ลงข้อความเพจทำร้ายลุงพล ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเจ้าของเพจคนประเภทนี้เอาเรื่องราวมั่วๆต่างๆของใครหลายๆคนมาห้อยให้ FC เข้ามาด่า ไม่ได้มีการแจ้งเตือนหรือไงว่าอุดมการณ์เพจของคุณคืออะไร อุดมการณ์ของเพจคุณคือช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือประชาชน แต่คุณปล่อยให้คนบ้า คนบอ คนที่ไม่มีตัวตนคนนี้ หรือง่ายๆยานตลาดไทยได้เอาข้อมูลอันเป็นเท็จต่างๆว่าร้ายกล่าวร้ายคนอื่น เอามาลงในเพจของคุณ ผม ไม่เข้าใจว่าทำไมคุณให้ลูกเพจคุณ แล้วคุณดูแลเพจคุณเอามาห้อยแบบนี้ หรือว่าอุดมการณ์ ของเพจคุณ เปลี่ยนไปแล้ว ช่วยเหลือประชาชนหรือ ให้คนมาด่ากันในเพจของคุณ ก็ ไม่เข้าใจนะครับ ทำไมให้คนประเภทนี้ทำไม ไม่ไปนับถือคนประเภทนี้ ทำไมไปนับถือคนประเภทนี้ ทั้งที่ผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเขา ไม่เข้าใจ ทำไมออกมาดิ้นออกมาปกป้องหนุ่มน้อยหน้ามน คุณมีอะไรหรือเปล่า